ชุดจับกุมให้ไป แต่ จุดเก้าสกัดเนี่ยจะไม่บอก ให้สังเกต
เรียนให้พ่อแม่พี่น้องชาวพนัสนิคมทราบนะครับ ในเวลา 11 นาฬิกา 11.00 น. จะมีการซ้อมแผนเผชิญเหตุการณ์จี้ชิงทรัพย์ ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ เรียนพ่อแม่พี่น้องชาวพนัสนิคม อย่าได้ตื่นตกใจนะครับ
หมอบหมอบลง ลงลง หมอบลง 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 ทุกคนอยู่ที่ หมอบจับมือมาเลยเร็ว ลงตามมาดีกันก่อนเร็วด่วนเวสแตกเร็วด่วน อยู่เฉยๆอย่าขยับอย่าขยับ เร็วส่งมา ยังช้า อย่าขยับอย่าขยับ อย่าช้ายัง อย่าลงหน้ามาลงหมอบ ลงหน้าลง ลงหน้าลงลงหน้าลง
ใช่ครับคนหนึ่งใส่เสื้อเชิ้ตสีเทาครับแล้วก็กางเกงยีนอีกคนหนึ่งใส่กางเกงยีนฟอกสีขาวแล้วก็เสื้อเชิ้ตครับ อ่า สองคนใช่ใช่
พนัส20จากพนัส20รับแจ้งเหตุ131ธนาคารอาคารสงเคราะห์ คนร้าย2คนเข้าไปก่อเหตุ ให้วสีตรวจสอบว24นี้
พนัส20ครับ ได้รับแจ้งมีเหตุจี้ชิงทรัพย์ธนาคารไม่ทราบว่าขอรายละเอียดเบื้องต้นหน่อยครับ ครับทางผู้ก่อเหตุตำหนิรูปพรรณเป็นยังไงบ้างครับ
คนหนึ่งสูงประมาณ160ครับ
ครับทรัพย์สินที่ได้ไปมีอะไรบ้างครับ
ได้เงินสด130,000 บาทครับ
เงินสด
เงินสด130,000
พนัส20 พนัก20ว10ที่เกิดเหตุ ข้อมูลเบื้องต้นนะว8เบื้องต้นคนร้ายสูงประมาณ160ถึง170เซนติเมตร2คนนะ1ใน2สวมเสื้อ เชิ้ตแขนยาวลายสก๊อตสีขาวดำ อีก1คนสวมเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีดำสวมกางเกงยีนสวมหมวกไหมพรมขับขี่จักรยานยนต์สีดำแดง Honda Wave สีดำแดงไม่ทราบหมายเลขทะเบียน แจ้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้องแจ้งเจ้าหน้าที่สายตรวจอยู่ประจำจุด9สกัดจับ
สก๊อตสีขาวดำและอีกหนึ่งคนเสื้อเชิ้ตแขนสั้น
พนัก20แจ้งผู้บังคับบัญชาให้ทราบด้วยนะแจ้งผู้บังคับบัญชาให้ทราบพร้อมร้อยเวร30เวรสืบสวนให้ว4ว4ที่ทรัพย์ในธนาคารครับเบื้องต้นเป็นชาย สวมเป็นชาย2คนครับสวมเสื้อเชิ้ตแขนสั้น1คนพนัก20พนัก20แจ้ง คณะ70คณะ7
เดี๋ยวสอบถามพนักงานไปก่อนนะ
ครับตอนนี้กำลังย้อนอยู่ครับ
เหรอตอนนี้ตำรวจมาก่อนแล้ว
ใช่
ให้รายละเอียดนิดนึงช่วงเวลากี่โมง
ตั้งจุดว43สกัดจับคนร้าย ชุดใดว4ว10จุดใดให้แจ้งพนักนิคมให้ทราบด้วยว4 3ที่ใดแจ้งให้ทราบด้วยจุดว4 9สกัดจับให้แจ้งให้ทราบด้วยผู้ใดว4ว10แล้ว
พนักว8เพิ่มเติมสายตรวจว4ว10สกัดจุดใดวไม่ทราบเลย พนัก21
21 22 20 ว4 ตรวจสอบเส้นทางที่คนร้ายหลบหนี
รับแจ้งว8เพิ่มเติมนะ รับแจ้งจาก522คนร้ายนะคนร้ายเพิ่งผ่าน5แยกไปเพิ่งผ่าน5แยกมุ่งหน้าทางโรงไฟฟ้าหัวถนนหนองยังนาว ได้หลักทองให้ว4สังเกตด้วยว4สกัดหน้าที่สายตรวจ สืบสวนตรวจ สอบกล้องวงจรปิดปพิเศษ ชุดปพิเศษ ปพิเศษ เฮ้ยว25แยกโรงไฟฟ้า คนร้ายมุ่งหน้าทางโรงไฟฟ้านะคนร้ายมุ่งหน้าทางโรงไฟฟ้าพระศูนย์ที่ตั้งจุดว4 3ให้ว4สังเกตแต่คนร้ายมุ่งหน้าทางโรงไฟฟ้า
2120 22ทราบว25
212220ทราบว25
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอะผมไม่มีเงินอะคุมแผนก่อนคุมแผนก่อน ช่วยด้วยตำรวจซ่อมประชาชน ผมไม่ไป
พนัส20พร้อม21 70ร่วมว20ผู้ต้องหานำขึ้นรถ20ว25สพว24นี้ มีอาวุธปืน2กระบอกแล้วก็เงินสดของกลางที่ได้ปล้นจากธนาคารที่ได้จี้ชิงทรัพย์จากธนาคาร 130,000 บาท